สวัสดีค่ะพี่ๆช่อง FORD สิริทุกท่านนะคะวันนี้สิจะพามาชมนะคะเป็นกระบะแคปยกสูงนะคะรุ่น XL+ ค่ะราคาค่าตัวนะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนะคะความพิเศษของคันนี้นะก็เป็นชุดแต่งรอบคันแล้วก็ใส่แม็กขอบสิบแปดแล้วก็ยกสองใส่ชุดเหล็กด้วยนะคันนี้นะเป็นเครื่อง สองพัน นะเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะแรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะเดี๋ยวสิจะพาพี่ๆทุกท่านนะมาชมนะคะว่าคันนี้มีแต่งอะไรบ้างนะคะด้านบนนะคะใส่เป็นตัวสกู๊ปแบบนี้เรียกว่าสกู๊ปเตี้ย ทำเป็นสีดำตัดพื้นตรงกลางเป็นดำด้านนะคะแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ ไฟในส่วนของตัวไฟหน้าใส่ในส่วนของข้อไฟหน้าไปให้ไฟหน้าของรุ่นนี้ได้เป็นไฟ multi-reflector นะกระจายแสงได้ดีนะคะแล้วส่วนกระจังหน้าใส่เป็นกระจังหน้า Raptor วี หก ตรงสือ Ford สีดำเลยนะคะสีดำด้านด้วยแล้วมีไฟมีอะไรให้ด้วยนะคะสามจุดนั่นเองค่ะเดี๋ยวสิจะพาไปชมนะคะในห้องเครื่องของแคปคันนี้กันว่าเขาจะหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะมาดูเลยค่ะ โซนห้องเครื่องนะคะของตัว Cab XL+ นะคะนี่แหละค่ะจะแบ่งโซนชัดเจนนะคะในส่วนของตัวแบตนะคะใช้เป็นแบตของ FOMOCO นะคะก็จ่ายไฟเสถียรนะคะตัวนี้เลยนะแล้วก็ ตัวห้องเครื่องนะคะในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยไดชาร์จเขาสูงมากนะแล้วก็ความใหญ่ของไดชาร์จเนี่ยเพิ่มมาเป็นสองร้อยสามสิบนะสองร้อยสามสิบแอมป์นั่นเองนะลุยน้ำได้แปดสิบเซนและคันนี้เนี่ยยกความสูงของตัวรถขึ้นไปสองนิ้วเพราะฉะนั้นลุยน้ำได้มากกว่าแปดสิบเซนแน่นอนนะคะ แล้วก็พัดลมนะคะเป็นพัดลมไฟฟ้าด้วยข้อดีของพัดลมไฟฟ้าเนี่ยเวลาที่เขาทำงานนะคะเขาจะไม่ไปดึงกำลังเครื่องนะมาใช้นั่นเองค่ะเขาจะในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยก็จะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะฝั่งด้านซ้ายนะคะจะเป็นในส่วนของตัวของเหลวต่างๆนะที่ปัดน้ำฝนนะคะน้ำยาหล่อเย็นแล้วก็น้ำยาเกียร์ต่างๆก็ maintenance นะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลนะคะหรือหนึ่งปีนะคะอะไรถึงก่อนก็เข้าศูนย์นั่นเองค่ะนี่เลยเนาะหรือพี่ๆนะสามารถไปอัปเกรดนะคะในส่วนของ โช้คค้ำฝากระโปรงได้นะคะตัวนี้อัปเกรดได้ นี่เลยนะคะมาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะชุดแต่งคันนี้นะด้านข้างค่ะได้เป็นคิ้วล้อออฟโรดหกนิ้วแบบมีหมุดนะคะเลือกได้นะอยากได้แบบมีหมุดแบบเรียบแบบฟันเฟืองนะคะคันนี้ยกความสูงนะของตัวรถขึ้นไปสองนิ้วนะคะแล้วก็ใส่ในส่วนของตัวแม็กเนี่ยจะเป็นแม็กขอบสิบแปดนะมาเวลนะคะลายบิดคลิปเงินสวยๆแบบนี้นะเป็นขอบสิบแปดนั่นเองค่ะรัดกับตัวยางเนี่ยเป็นยางโอตานิซีรีส์เบอร์ยางนะคะเป็นยาง oversize พี่สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า R อาร์ สิบแปดนะเป็นยาง all terrain วิ่งได้ดีทุกสภาพถนนเลยค่ะ กระจกนะมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะเบ้าลงมือติดตั้งแล้วคิ้วกันสาดติดตั้งเสริมหล่อให้เรียบร้อยแล้วนะคะบันไดเดิมแบบนี้เลยค่ะหน้าเหยียบขึ้นลงได้ง่ายไม่ลื่นด้วยแล้วก็หน้าเหยียบของในเจนใหญ่กว่าเดิมด้วยนะคะมาดูภายในกันค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็น Open Cab นะคะเป็นกระบะแคปเปิดได้นะคะ ตัวนี้เลยนะคะกว้างขวางนะแล้วก็นั่งสบายขับขี่ได้ดีด้วยนะคะส่วนในส่วนของตัวคอนโซลหน้านะคะ จะเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะคะ มี multifunction ที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็หน้าจอนะคะ ได้เป็นหน้าจอ ดิจิตอลด้วยนะคะ ขนาด แปด นิ้วค่ะ จอกลางได้ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้ เกียร์ได้เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีด อีกหนึ่งเกียร์เป็นเกียร์ถอยค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ไฟหน้าออโต้นะคะ ลดแสงหน้าเรือนไมล์มีให้ครบเลยนะคะสำหรับรุ่นแคปคันนี้เนาะ มาดูด้านท้ายกันนะ ด้านท้ายนะคะติดเป็น roll bar แขนยาวนะคะของ ที ที วาย Off-Road นะคะ มีห่วงจับซ้ายขวา สอง ฝั่งแล้วก็ไฟเบรกดวงที่ สาม ให้ด้วยค่ะ ด้านท้ายนะคะใส่ในส่วนของไฟท้ายเพิ่มเติมใส่ในส่วนของข้อไฟท้ายเพิ่มเติมเข้าไปนะไฟท้ายก็กระจายแสงได้ดีนะคะ แล้วก็กันชนด้านท้ายก็ใส่เป็นงานของ Outlander ตัวนี้นะคะ มีห่วงโอเมก้าสีแดงไฟ สอง ป้ายทะเบียนก็ได้เป็น แอล อี ดี ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ เท่มากๆนะคะสำหรับตัวแคปคันนี้นะคะยก สอง ด้วยนะคะ แล้วก็ใส่แม็กขอบสิบแปด ยาง oversize นะคะ แต่งชุดเหล็กด้วยนะคะ เป็นงานของ Hammer ถ้าพี่ๆท่านไหนนะ สนใจอยากได้รถหล่อๆอยากแต่งแบบนี้เดี๋ยวสินะคะ จะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างนะคะ สนใจนะสามารถทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกับสิได้นะคะ ยินดีให้คำแนะนำนะคะ อยากแต่งแบบไหนจัดทรงแบบไหนทักหาสิริได้นะคะ ฝากกด Subscribe นะคะ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้สิด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรถสวยๆต่อไปนะสำหรับรีวิวนี้ยังไงสิขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ